เส้นขูดนะฮะ ส่วนตัวชอบกินเส้นขูด ตำลาวปูนาดอง ใส่หอยเชอรี่ ใส่ผักดอง นี่ก็หน่อไม้ มาจ้า ส้มตำ ตำอีปูนาดองนะคะ กินข้าว ส้มตำที่เป็นที่เราตำเมื่อกี้นะคะ เรียกคุย ใส่มือเลย กินผู้เดียวใส่มือเลย ตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้สดๆ แซ่บนัวมากค่ะ อันนี้น้ำพริกกะปิก็มีอะ กับข้าวมีหลายอย่าง พริกกะปิก็มี นัวๆ เลยจ้า นี่เป็นตำปูนาดองนะคะ ตำลาวปูนาดองกับต้มหน่อไม้สด แล้วก็พริกกะปิ กับข้าวหลายอย่างเลย ปูนาหอมๆ ปูนาดองแซ่บแต่หอม เชิญได้นะคะทุกคน ยำแซ่บสารคาม พิกัดร้านขามเลียง มมส นะจ๊ะ ร้านเปิดรับออเดอร์บ่ายโมง ปิดตี 5 กับปูนาดอง ส้มตำยำอาหารตามสั่งอาหารอีสาน เมนูอาหารเยอะมากๆ ได้กินตำบักหุ่ง เบรกคำหนึ่งก่อน เราไปกินข้าวกันแล้วนะครับ กินข้าวเสร็จก็ลุยงานจ้ะ เหตุงานขณะนี้เวลา 2-3 ทุ่มแล้ว นี่ครับ แซ่บๆ นำกันจ้า โอเคอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวไปกินข้าวกับทีมงานก่อน แล้วก็จะทำงานต่อแล้ว